น้องหมาขโมยข้าวโพดในฟาร์มแต่โชคร้ายถูกคนใช้เทปกาวพันปาก ผ่านไปสามวันมันกินอะไรไม่ได้ทำได้แค่เพียงร้องไห้ ความจริงแล้วมันมีเจ้าของแต่เจ้าของตั้งครรภ์จึงไม่สามารถเลี้ยงมันได้ เลยไล่มันออกไปจากบ้านหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นสุนัขจรจัด เพราะไม่มีใครให้อาหารจึงต้องแอบเข้าไปกินข้าวโพดในฟาร์ม หลังจากมันถูกจับได้ว่าแอบขโมยก็ถูกคนเอาเทปกาวมามัดปาก เมื่อหญิงสาวพบมันมันไม่กลัวและวิ่งเข้าไปหาเธอ มันคิดว่าหญิงสาวจะช่วยเหลือมัน โชคดีที่หญิงสาวเป็นคนจิตใจดีเลยพาน้องหมากลับมาด้วย เธออาบน้ำให้มันก่อนแล้วค่อยๆช่วยเอาเทปกาวออก แต่เทปพันสายไฟเหนียวมากจนกินเนื้อ แม้ว่าเธอจะทำแบบเบามือแต่มันก็เจ็บจนทนไม่ไหว เมื่อเอาเทปออกจนหมดพบว่าแผลอักเสบจนเป็นหนอง จากนั้นมันก็รีบอ้าปากกินน้ำในกะละมังทันที เมื่อหญิงสาวทานยารักษาบาดแผลให้น้องหมาแล้ว เธอบอกลาน้องหมามันต้องกลับไปใช้ชีวิตเร่ร่อนต่อ เดินไปไม่กี่ก้าวน้องหมาก็หันกลับมาขอบคุณเธอ สุนัขคงไม่รู้ว่าคือการขโมยมันแค่กินเพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อ